มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชาย ที่ประสบปัญหาพละกำลังไม่แข็งแรง
ในการทำการทำงานอ๋อมีลูกชาย
มีลูกยาก เนี่ย
อะไร
การทำงานทำงานมีบุตรยากพละกำลังไม่แข็งแรงไม่อึดสเปิร์มมีความอ่อนแอ
มีมุกมีมุก อืม
ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยทางเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรหัวหน้าเภสัชกรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็บอกครับบอกว่า มีการศึกษาข้อมูลเรื่องของการใช้หมามุ่ยเป็นพืชตระกูลถั่วคนไทยรู้จักมานานก็บอกว่าเป็นพืชที่แบบจับและคันนะ
คันนะ
เดี๋ยวนี้หายากเนี่ยนะครับมันจะเป็นขนๆอย่างเงี้ยนะฮะ เขามีการตีพิมพ์คุณสมบัติลงวารสารทางวิชาการของอินเดียเมื่อปลายปี สองพันแปด ว่า มันมีคุณสมบัติที่แจ๋วมาก มีชื่อ ที่เป็นสาระสำคัญในวงวิชาการว่าแอลโดปา มีคุณสมบัติในการช่วยเผาผลาญพลังงานเพิ่มมวลกระดูกและกล้ามเนื้อที่สำคัญคือเพิ่มพลังทางเพศ เขาวิจัยพบว่า ผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศไม่ดี ก็จะทำให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้นหลังจากที่รับประทานเจ้าหมามุ่ยนี้ไปนะครับโดยอวัยวะเพศชายเนี่ยจะแข็งตัวได้นานขึ้นทดลองกับคนมีบุตรยากคนที่มีสเปิร์มอ่อนแอ คุณภาพน้ำเชื้อต่ำสเปิร์มน้อยปรากฏว่าหลังจากกินเข้าไปสเปิร์มเพิ่มปริมาณมากขึ้นแข็งแรงขึ้นมีคุณภาพสูงขึ้นโอกาสติดลูกก็สูงขึ้นด้วยเนี่ยครับ โดยทางแพทย์แผนโบราณเนี่ยเขาบอก หมอพื้นบ้านจะใช้คำว่ารู้กันอยู่ นี่ชื่อที่เขาเรียกจะกินอะไรเอารู้กันอยู่ก็คือ หมามุ่ยนี่เองนะฮะแต่เรื่องเพศเนี่ยสมัยก่อนเขาบอกจะเป็นเรื่องที่จะไม่พูดกันเสียงดัง เพราะถือว่าเป็นเรื่องน่าอายสำหรับผู้ชายไทยใครมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศอ่อนแอบกพร่องเขาจะอายเขาไม่ค่อยพูดถึงไม่ยอมรับกันก็จะไปหาหมอโบราณเนี่ยก็บอกเอารู้กันอยู่มากินหน่อยเขาก็จะกินและจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเรื่องแบบนี้มีใน ภูมิปัญญาท้องถิ่นมานานแล้วแต่คนไทยละเลยไป
เพียงแต่ทราบหรือเปล่าเนาะว่าประโยชน์ของมันคืออะไร
บางบางส่วนก็ทราบนะฮะบางส่วนก็ทราบมีบันทึกแต่คล้ายๆกับว่า เหมือนกับอายไงไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าเปิดไม่ยอมรับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเสื่อมความนิยมลงไปความจริงสรรพคุณมันสุดยอดเลยนะครับ โดยหมามุ่ยเนี่ยจัดอยู่ในประเภทยาแผนโบราณเขาเรียกว่ากามะ ช่วยบำรุงกำลังให้ผู้ชายมีสมรรถภาพทางเพศดีขึ้น วิธีการกินก็คือเอาไปคั่วแล้วก็เอาไปนึ่งวันละไม่เกินห้ากรัม อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศจะดีขึ้นภายในสามเดือน ตอนนี้กำลังเขาบอกกำลังทดสอบอยู่นะครับจะดูว่าจะมาทำให้มันมีคุณภาพประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอและก็เอามาทำขายเนี่ยได้ยังไงเพราะปัจจุบันมีปัญหาหนึ่งคือหมามุ่ยหายากขึ้นเรื่อยๆเป็นของป่านะครับปัจจุบันหาน้อยลงไอ้ตรงนี้เรื่องใหญ่ เขาเปรียบเทียบว่าเรานำเข้ายาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศยกตัวอย่างเช่นไวอากรา ปีหนึ่งเนี่ยแต่ร้อยล้านนะฮะ ทั่วโลกขายกันห้าร้อยล้าน นี่เราเสียดุลฝรั่งถ้าเกิดของเราทำได้ดีทำได้ค่อนข้างเสถียรเนี่ยอีกหน่อยขายฝรั่งรวยเลยฮะคนเป็นโรคเนี่ยทั่วโลก ของไทยมีของดี
อืม
เราก็ดันไม่พัฒนา
อันนี้ต้อง ต้องลองดูเรื่องของเชิงพาณิชย์นะคะ